อะไรกันนักกันหนา เรื่องของเรื่องก็คือว่าท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยไปปราศัย ช่วยนายกอบจหาเสียงที่จังหวัดเชียงราย และท่านก็หยิบยกในเรื่องของโอกาส ในทางทำมาหากินหรือโอกาสในอาชีพของคนเหนือ นะซึ่งเป็นสตรีหรือผู้หญิง ว่าคนเหนือเนี่ยนะครับ มีผิวดีนะครับหน้าตามันก็ดีอยู่แล้วนะครับความจริงท่านพูดถึงคนอีสานด้วย ว่าผู้หญิงภาคอีสานนะครับทำไมฝรั่งถึงมาชอบแล้วก็มาแต่งงานด้วยอันนั่นแสดงว่าคนอีสานหรือคนเหนือเขาก็มีเอกลักษณ์ แล้วท่านก็ไปพูดถึงว่าประเทศแอฟริกา นะซึ่งคนแอฟริกาเนี่ยมีผิวสีดำนะจมูกก็ไม่ได้อะไรจมูกแมปอ่าคำว่าแมปนี่หมายความว่าจมูกไม่โด่ง ซึ่งคนไทยเราไม่ได้จมูกแมป นะแล้วก็ไม่ต้องไปศัลยกรรมตกแต่งอะไร ขายความเป็นธรรมชาติของสตรีไทย แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นนางแบบระดับโลก โดยเจตนาการพูดของท่านก็หมายความว่าเพื่อที่จะสร้างโอกาสหรือเสริมโอกาสให้กับคนไทย นะได้มีโอกาสหารายได้เยอะๆจากเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นคนเหนือหรือคนอีสานก็แล้วแต่นะครับนะผลักดันให้สู่ระดับโลกโดยอาชีพนางแบบ เท่านั้นเอง นะครับโดยเจตนาเนี่ยคือต้องการตรงนั้นแต่ปรากฏว่าคุณอังคณานีละไพจิตรซึ่งเป็นอดีตกรรมการสิทธิ์ นะเป็นภรรยาของทนายสมชาย นีละไพจิตรที่ถูกอุ้มหายนะครับเมื่อหลายสิบปีก่อน นะ ก็ ออกมาพูดบอกว่าการที่ท่านทักษิณชินวัตรพูดอย่างนั้นเป็นการเหยียดสีผิว ต้องระวังเรื่อง สิทธิมนุษยชน แถมยังไม่พอยังฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าให้เตือนพ่อด้วย เออผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนา ถูกไหมล่ะ คือผมฟังแล้วเจตนาของท่านนายกอดีตรัฐมนตรีท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับเจตนาการพูดท่านไม่มีเจตนาที่จะไปเหยียดสีผิว เพียงแต่ท่านเปรียบเทียบ นะระหว่างคนไทยกับคนแอฟริกา ว่าคนแอฟริกาแม้ผิวจะสีดำ จมูกก็ไม่ได้โด่งเหมือนคนไทย นะหรือจมูกก็อาจจะไม่สวยเหมือนคนไทย แต่คนไทยมีเอกลักษณ์มีสีผิวมีจมูกที่มันมีความเป็นธรรมชาติของคนไทยอยู่ ทำไมแอฟริกาเขาสามารถส่งนางแบบระดับโลกได้ ทั้งนั้นที่เขาผิวสีดำ อ่ะคือเจตนาท่านอย่างนั้นแต่คนไทยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรที่มันด้อยกว่าคนแอฟริกา แล้วแล้วเราทำไมจะ ส่งประกวดหรือว่าผลิตนางแบบระดับโลกได้ เพียงแค่รัฐบาลนะครับสนับสนุนและส่งเสริมเพียงแค่ให้โอกาส เท่านั้นเองในความหมายที่ผมพยายามฟังแล้วก็แปลความได้คือเจตนาดี ไม่ได้มีเจตนาจะไปเหยียดสีผิว นะครับว่าผิวขาวดีกว่าผิวดำผิวดำดีกว่าผิวขาวไม่ใช่คนละเรื่องกันเลย นะเพียงแต่ว่า คนไทยเรามีอะไรที่ด้อยกว่าเขาหรือ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีอะไรที่ด้อยกว่า แล้วเราทำไมไม่ส่งเสริมอาชีพ ที่มันเป็น คุณสมบัติของคนไทยหรือเอกลักษณ์ของคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนเหนือคนอีสานเนี่ยครับ สตรีที่มีความงามโดยธรรมชาติ นะแล้วก็ผลิตเป็นนางแบบระดับโลกจะได้มีรายได้เยอะๆเข้าสู่ประเทศหรือเข้าสู่ครอบครัว ก็เท่านั้นเอง แต่ปรากฏว่าไปแปลความกันนะคุณอังคณาไปแปลความโอ้นี่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนโอ้โหผมว่ามันไปไกลเกินไปหรือเปล่า เราต้องเข้าใจด้วยว่าการพูดเพื่อให้สร้างโอกาส นะ การพูดเหยียดหยาม มันคนละเรื่องกัน อันนี้ความจริงเราพูดแต่คนไทยการสร้างโอกาส การสร้างโอกาสมีท่านทักษิณช่วยคิดก็เป็นสิ่งที่ดี การเปรียบแบบนี้เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะกระตุ้น นะครับคนไทยสตรีไทย นะซึ่งอาจมีความรู้สึกว่าแม่เรายังสู้เขาไม่ได้ คือให้กำลังใจ นะเพื่อที่จะได้ ผลักดันเข้าสู่ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพระดับโลก เขาไม่ได้ไปดูถูกเหยียดหยามผิวใดสีใดทั้งสิ้น คือกระตุ้นให้เห็นว่าเออเห็นไหมเขายังทำได้เลยและเราทำไมจะทำไม่ได้ขอเพียงโอกาสที่รัฐบาลส่งเสริมให้เท่านั้นเอง ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรจริงๆคุณอังคณานีละไพจิตรเนี่ยอาจจะ ค้างคาใจตอน ทนายสมชายถูกอุ้มหรือเปล่า นะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ผมมองว่า มันต้องแยกแยะนะระหว่างสิทธิมนุษยชนกับการพูดเพื่อสร้างโอกาสคน มันก็ต้องมีการเปรียบเทียบไปเห็นกันบ้าง แต่ไม่ได้มีเจตนาร้ายในเรื่องของการไปคุกคามหรือละเมิดสิทธิมนุษยชนผมมองคนละเรื่องเลย นะครับก็เลยอดที่จะพูดไม่ได้วันนี้ว่าอะไรกันนักกันหนา นะอะไรกันนักกันหนา นะท่านทักษิณเสนอแนวทางเสนอโอกาสให้คนไทยก็ดีแล้ว นะการพูดอะไรให้คนสนใจก็ต้องมีเทคนิคการพูดนะมีการเปรียบเทียบให้เห็น ก็เท่านั้นเอง นะเพราะอย่าไปอะไรกันหนาบางเรื่องหยุมหยิมมากจนกระทั่งคนพูดอะไรไม่ได้คนสร้างโอกาสอะไรก็ไม่ได้ก็ตีกันไปทั้งหมดอ่ะเออแล้วคนไทยจะมีโอกาสได้ยังไงอ่ะถูกไหม อ่ะวันนี้ก็ถือโอกาสฝากเรื่องนี้ไว้กับท่านทั้งหลายแล้วกันท่านคิดอย่างไรแล้วแต่ผมจำนงชัยมงคลไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ